สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมกราคม จัดหนักแจกแรงลุ้นเร็ว ปูน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเจ็ด จัดเต็มเหลือถุงละ เก้าสิบแปด บาท ตะปูตอกไม้ขนาด สาม นิ้ว จัดเต็มเหลือลังละ สามร้อยห้าสิบแปด บาท ปั๊มน้ำอัตโนมัติยี่ห้อฮิตาชิ ขนาด สองร้อย วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท สี ไอ ซี ไอ Weather Shield สีขาว ขนาด สิบแปด ลิตร ปกติถังละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จัดหนักเหลือถังละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถังบำบัดดีไฟขนาด หกร้อย ลิตร ปกติใบละ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แทงน้ำช้างแกรนิตขนาด หนึ่งพัน ลิตร ปกติใบละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สองครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง ขวด พิเศษสำหรับเดือนมกราคม สมัครสมาชิกรับฟรีปากกาหนึ่งด้าม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หิ้วหนุ่มพิการหน้าผี โมโหหิว ซ้อมเมียตายต่อหน้าลูกสาว ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่เด็กนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจันทบุรี ได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบแก่เด็กนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เพื่อบรรเทาภัยหนาวจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ผืน ทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรี เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จันทบุรี รับนักเรียนที่ยากไร้ทางเศรษฐกิจและสังคมเข้าเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยจัดการเรียนการสอนแบบศึกษาสงเคราะห์ ให้นักเรียนอยู่ประจำโรงเรียน โดยมีนักเรียนรวมทุกระดับชั้น รวม สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน มีบุคลากรครู พนักงานราชการ และลูกจ้างรวม ห้าสิบ คน ที่ผ่านมาเด็กนักเรียนรุ่นปัจจุบัน และศิษย์เก่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทางด้านวิชาการ การอาชีพ และกีฬามากมาย นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะผู้บริหาร แถลงผลการบริหารงานหลังครบวาระ สี่ ปี ยืนยันขณะรักษาการตามกฎหมาย คสช.จะยังคงเดินหน้าพัฒนาชุมชนต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่อาคารศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ เทศบาลเมืองท่าช้าง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้เปิดการแถลงผลงานครบรอบ สี่ ปี ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารชุดนี้โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกภาคส่วน ตลอดจนผู้นำชุมชน ชาวบ้าน และคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟัง โดยนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี เปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลาการบริหารงานจนครบวาระ สี่ ปีที่ผ่านมา ได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชน หก ข้อหลัก ประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สอง การพัฒนาด้านสาธารณสุขจำนวน เก้า โครงการ สาม การพัฒนาด้านประเพณี วัฒนธรรม และกีฬานันทนาการจำนวน เก้า โครงการ สี่ การพัฒนาด้านการศึกษา สอง โครงการ ห้า การพัฒนาด้านสังคมจำนวน สิบเอ็ด โครงการ และ หก การพัฒนาด้านสังคมอื่นๆจำนวน สิบ โครงการ นายเฉลิมพล นายกเทศมนตรีกล่าวต่ออีกว่า การดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชนตลอดระยะบริหารงาน สี่ ปีที่ผ่านมา ทุกโครงการประสบความสำเร็จด้วยดี ซึ่งทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน ระหว่างเทศบาล ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน โดยหลังจากได้สิ้นสุดวาระการบริหารครบ สี่ ปี ทางนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหาร จะยังคงรักษาการดำรงตำแหน่งผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าช้างต่อไปอีกชั่วคราว ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายของคณะคสช.จนกว่าจะมีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างในครั้งต่อไป ยืนยันขณะรักษาการตามกฎหมายคสช.คณะผู้บริหารจะยังคงเดินหน้าพัฒนาชุมชนต่อเนื่อง จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ที่ห้องประชุม สี่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยมีนายก้านรงค์พงษ์เจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานหอการค้า ประธานอุตสาหกรรมจังหวัด ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม เนื่องด้วยคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงมติรับทราบและเห็นชอบผลการประชุมร่วมระหว่างนายกรัฐมนตรีกับภาคเอกชน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการ กรอ จังหวัดและกลุ่มจังหวัดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งรัดดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาล และให้มีการปรับปรุงโครงสร้างคณะกรรมการ กรอ จังหวัด โดยเพิ่มเติมองค์ประกอบของคณะกรรมการ ซึ่งเป็นภาคการศึกษา ภาคประชาสังคม นักวิชาการ ปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนมากขึ้น ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
เราทุกคนรู้กันดีอยู่ว่า เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีภาคปกติ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ชูนโยบายเร่งด่วน จัดสรรเงินทุนช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา แก่นักศึกษาที่ประสบปัญหาจากราคายางและราคาข้าวตกต่ำ และสำหรับผู้ที่สมัครเรียนในสายวิชาวิทยาศาสตร์ จะได้รับเลือกให้ได้รับทุนกยศทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี รักษาโรคสะเก็ดเงิน เวลา สิบสี่นาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย โดยรักษาให้ฟรีทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้าง ทุกวันพฤหัสบดีจะมีผู้ป่วยเดินทางมารับการรักษาจากทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก ก่อนการรักษานายกเฉลิมพล และนางสาวสุภาวดีโกศล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จะบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน ตัวยาสมุนไพรที่ใช้ในการรักษา และการดูแลตนเองในช่วงรับการรักษาผู้ที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนั้น จะต้องควบคุมอาหารที่รับประทาน โดยทานได้คือข้าว เนื้อสัตว์ ทานหมู ผัก การปรุงอาหารใช้เฉพาะซีอิ๊วขาว ไม่ทานอาหารทะเล หรือผลิตภัณฑ์ทางทะเล เช่น เกลือ น้ำปลา ผักที่แสลงต่อแผล เช่น ชะอม หน่อไม้ มะเขือ ไข่ ขนมปัง ไม่ควรสัมผัสสารเคมีทุกชนิด ไม่ทานผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อน และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรคนี้ และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ สำหรับผู้ป่วยท่านใดที่ต้องการมารักษากับนายกเฉลิมพล สามารถมาลงทะเบียนได้ในเวลา สิบสามนาฬิกา และรับการรักษาในเวลา สิบสี่นาฬิกา ผู้ป่วยที่มารักษาได้บริจาคเงินใส่ตู้รับบริจาคนั้น นายกเฉลิมพลจะนำไปสมทบทุนให้กับกองทุนพัฒนาโรงเรียนบ้านแก้ว เพื่อเป็นทุนการศึกษา และเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านแก้ว หิ้วหนุ่มพิการหน้าผี โมโหหิว ซ้อมเมียตายต่อหน้าลูกสาว ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ สอบสวน พบเคยมีประวัติต้องโทษ คดียาเสพติดอีกหลายคดี วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุเมธพิมพะ รองผู้กำกับการสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรมะขาม นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน ควบคุมตัวนายแดงหรือตั้มบุญเถื่อน อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสาม หมู่ สี่ ตำบลมีนบุรี เขตลาดกระบังคลองสองต้นนุ่น ซอยวัดปากบึง แขวงมีนบุรี กรุงเทพมหานคร หนุ่มพิการนิ้วกุด หน้าผี ผู้ต้องหาในคดีใช้กำลังทำร้ายร่างกาย นางบุญรัตน์หรือปุ้ม เกี้ยวสันเทีย อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นภรรยาของตนเอง จนเสียชีวิตต่อหน้าเด็กหญิงบี นามสมมุติ อายุ หนึ่ง ปี แปด เดือน ลูกสาว มาทำแผนประกอบรับคำสารภาพยังบ้านพักกลางสวนผลไม้ เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ เจ็ด ซอยบางจะอ้าย สี่ ตำบลมะขาม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี สถานที่เกิดเหตุ โดยมีชาวบ้านและญาติของผู้ตาย มายืนมุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งนายแดงผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้พิการนิ้วมือด้านขวาด้วน สาม นิ้ว ใบหน้ามีรอยแผลเป็น ซึ่งเกิดจากถูกไฟลวก และอยู่ในอาการเมาสุรา ได้ก่อเหตุใช้กำลังทำร้ายร่างกายและทุบตีนางบุญรัตน์ซึ่งเป็นภรรยาจนเสียหลักล้มศีรษะกระแทกพื้นสลบแน่นิ่ง และเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยมีสาเหตุเกิดจากบันดาลโทสะที่นางบุญรัตน์ไม่ยอมไปหุงข้าวให้กิน โดยหลังเกิดเหตุได้เดินไปบอกญาติให้มาช่วยเหลือลูกสาวที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกลูกหลงนำตัวส่งโรงพยาบาล จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี แต่มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมตัวได้ก่อน พลตำรวจตรีจรัญกล่าวต่ออีกว่า จากการสอบสวนในเชิงลึกพบว่านายแดงผู้ต้องหาเคยมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วถึงสามครั้ง ซึ่งในระหว่างถูกควบคุมขัง ผู้ต้องหาได้คลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายทรัพย์สินราชการได้รับความเสียหาย ซึ่งนับได้ว่าเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงไม่สามารถควบคุมได้ เบื้องต้นได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ในส่วนความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของเด็กหญิงบีนามสมมุติอายุหนึ่งปีแปดเดือน ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายและผู้ต้องหา ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่กำเนิด ขณะนี้แพทย์ได้ทำการรักษาจนอาการปลอดภัย และอนุญาตให้กลับบ้านได้โดยอยู่ในความดูแลของนางป่วนบุญอภัยอายุ ห้าสิบสอง ปี แม่ของนางบุญรัตน์ผู้ตาย ขณะเดียวกันทางกองสวัสดิการคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี เทศบาลมะขามเมืองใหม่ ได้นำสิ่งของและงบประมาณเบื้องต้น มามอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ในการช่วยเยียวยาชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้บรรเทาลง ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไป ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะนี้ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมา และทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมกราคม จัดหนักแจกแรงลุ้นเร็ว ปูน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเจ็ด จัดเต็มเหลือถุงละ เก้าสิบแปด บาท ตะปูตอกไม้ขนาด สาม นิ้ว จัดเต็มเหลือลังละ สามร้อยห้าสิบแปด บาท ปั๊มน้ำอัตโนมัติยี่ห้อฮิตาชิ ขนาด สองร้อย วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท สี ไอ ซี ไอ Weather Shield สีขาว ขนาด สิบแปด ลิตร ปกติถังละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จัดหนักเหลือถังละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถังบำบัดดีไฟขนาด หกร้อย ลิตร ปกติใบละ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แทงน้ำช้างแกรนิตขนาด หนึ่งพัน ลิตร ปกติใบละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สองครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง ขวด พิเศษสำหรับเดือนมกราคม สมัครสมาชิกรับฟรีปากกาหนึ่งด้าม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า